ต่อไปช่วงที่สามคือเป็นช่วงการดำเนินการ ในส่วนของกรมที่ดิน อันนี้ก็จะขอจะขอข้ามไปนะกัน เพราะว่าเป็นการดำเนินการของของในส่วนของสำนัก นะครับ ในสำนักมาตรฐานการออกหนังสือสำคัญ ซึ่ง เป็นเรื่องการจัดทำคำสั่ง ตั้งคณะกรรมการหรือคำสั่งเพิกถอนอะไรพวกนี้ เมื่ออธิบดีกรมที่ดินหรือผู้ซึ่งอธิบดี กรมที่ดินมอบหมายได้มีคำสั่งให้เพิกถอนหรือแก้ไขแล้วกรมที่ดิน จะมีหนังสือแจ้งให้จังหวัดดำเนินการหมายเหตุการเพิกถอนหรือแก้ไขโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์และเอกสารที่เกี่ยวข้องทั้งหมด พร้อมกับให้พิจารณาพฤติการของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ ดังกล่าว ในคราวเดียวกัน ซึ่งในการหมายเหตุการเพิกถอนหรือแก้ไข ตามคำสั่งกรมที่ดินได้วางแนวทางปฏิบัติไว้ดังนี้การหมายเหตุการเพิกถอนหรือแก้ไขโฉนดที่ดิน ให้ ขีดเส้นคู่ขนานจากล่างซ้ายไปขวาบนแล้วหมายเหตุด้วยอักษรสีแดงว่าโฉนดที่ดินหนังสือรับรองการทำประโยชน์นี้ได้เพิกถอนตามคำสั่งอธิบดีกรมที่ดิน ที่ ลงวันที่ทุกหน้าทุกแผ่นของโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ และให้พนักงานเจ้าหน้าที่ลงชื่อพร้อมวันเดือนปีกำกับไว้ ผมขอย้ำตรงนี้ว่า ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ลงชื่อพร้อมวันเดือนปีกำกับไว้ ตอนนี้เท่าเท่าที่เราตรวจเจอ ในการหมายเหตุการเพิกถอนเนี่ยพนักงานเจ้าหน้าที่ไม่ลงวันเดือนปีกำกับวันที่ทำการเพิกถอนไว้ ซึ่งจะเป็นคนละวันกับ วันที่คำสั่งอธิบดีกรมที่ดินนะครับ ก็ขอให้พนักงานเจ้าหน้าที่ดำเนินการให้ครบถ้วนตามตามนี้ด้วย อ่าอันนี้ก็เป็นกรณีการขีดค่าข้อความ กรณีของการ ออกคำสั่งแก้ไข การดำเนินการตามคำสั่งกรมอธิบดีกรมที่ดินหากเจ้าของโฉนดที่ดินไม่ส่งโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ ก็ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ดำเนินการออกใบแทนเพื่อดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้อง ดำเนินการเสร็จแล้วก็ให้รายงานกรมที่ดินพร้อมกับส่งสำเนาโฉนดที่ดิน หรือหนังสือรับรองการประโยชน์ที่ได้หมายเหตุกันแล้วเพื่อให้กรมที่ดินทราบก็จะ ต่อไปก็จะเป็นหัวข้อของการแก้ไขโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ ที่เกิดจากการเขียนหรือพิมพ์ข้อความผิดพลาดคลาดเคลื่อนซึ่งมีหลักฐานชัดแจ้งและผู้มีส่วนได้เสีย ได้ยินยอมเป็นลายลักษณ์อักษรตาม หกสิบเอ็ด วรรคเจ็ดแห่งประมวลกฎหมายที่ดินซึ่งตรงนี้เป็นอำนาจของพนักงานเจ้าหน้าที่ ที่จะ หากตรวจพบว่าโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองตามหยด มีการเขียนหรือพิมพ์ผิดพลาดคลาดเคลื่อนโดยปรากฏซึ่งหลักฐานชัดแจ้งเช่นเขียนหรือพิมพ์ชื่อตัวชื่อสกุลผิด เลขโฉนดที่ดิน ตกเลขหน้าสำรวจที่อยู่เนื้อที่ผิดพลาดเป็นต้นอันนี้ อันนี้เป็นอำนาจของเจ้าพนักงานที่ดินที่จะแก้ไขให้ถูกต้องโดยอาศัยอำนาจตามวรรคเจ็ด ไม่ต้องส่งเรื่องให้กรมที่ดินดำเนินการเพิกถอนหรือแก้ไขตามวรรคหนึ่ง ซึ่งกรมที่ดินก็ได้วางแนวทางปฏิบัติในการดำเนินการไว้โดยชัดเจนแล้ว ว่าให้บันทึกถ้อยคำของ ผู้มีส่วนได้เสียไว้เป็นหลักฐานด้วย เมื่อผู้มีส่วนได้เสียได้ให้ความยินยอม แล้วก็ให้เจ้าพนักงานที่ดินตามมาตราเจ็ดสิบเอ็ด แก้ไขให้เป็นการถูกต้องโดยขีดค่าข้อความที่เขียนหรือพิมพ์ผิดพลาดออกด้วยหมึกสีแดง แล้วเขียนหรือพิมพ์ตกเติมข้อความที่ถูกต้องแทนแล้วให้ลงชื่อ พร้อมวันเดือนปีกำกับไว้ด้วย หากผู้มีส่วนได้เสียไม่ยินยอมให้แก้ไข พนักงานเจ้าหน้าที่ก็ไม่มีอำนาจที่จะแก้ไขตามวรรคเจ็ดซึ่งกรณีนี้จะต้องส่งเรื่องให้กรมที่ดินดำเนินการเพิกถอนหรือออกคำสั่งเพิกถอนหรือแก้ไขตามมาตราหกสิบเอ็ดวรรคหนึ่งซึ่งกรมที่ดินก็ได้ เวียนแนวทางปฏิบัติให้ทุกจังหวัดถือปฏิบัติไว้แล้วตามหนังสือที่มทศูนย์หกศูนย์แปดทับวสามหนึ่งสี่สามศูนย์ลงวันที่ยี่สิบแปดกันยายนสองพันสิบสี่ตรงนี้เจ้าหน้าที่ก็สามารถไปดูรายละเอียดตามในหนังสือเวียนนั้นได้ อันนี้ผมขอข้ามของวรรคเจ็ดไป ส่วนกรณีที่ เจ้าหน้าที่จะต้องพิจารณาว่ากรณีใดจะต้อง วรรคหนึ่งหรือ หกสิบเอ็ดวรรคเจ็ด หกหรือหกสิบเก้าทวีแห่งประมวลกฎหมายที่ดินกรมที่ดินก็ได้วางแนวทางไว้ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ถือปฏิบัติตามหนังสือที่มท ศูนย์หกศูนย์เก้าทับสองทับวเก้าแปดหกสี่ลงวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่เรื่องการแก้ไขแผนที่ที่ลงผิดพลาดคลาดเคลื่อนและผิดตำแหน่งในระหว่างรูปถ่ายทางอากาศ ทางอากาศไว้แล้ว ก็ขอให้เจ้าหน้าที่ไปดูรายละเอียดตามหนังสือนี้ได้เลยว่า กรณีใดจะต้องส่งเรื่องให้กรมที่ดินออกคำสั่งตามวรรคหกสิบเอ็ดวรรคหนึ่งหรือกรณีใดที่อยู่ในอำนาจของพนักงานเจ้าหน้าที่สามารถแก้ไขให้ถูกต้องได้ ตามหกสิบเก้าทวิ อันนี้กรณีศึกษากรณีที่มีการระบุวันเดือนปีที่ออกใบแทนหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินไปโดยคลาดเคลื่อน พนักงานเจ้าหน้าที่สามารถให้แก้ไขถูกต้องได้หรือไม่ ศาลปกครองสูงสุดเคยมีคำพิพากษาที่อ หนึ่งหนึ่งสามทับสองห้าสี่เก้าว่า เจ้าหน้าที่แก้ไขเดือนในใบแทน หนังสือรับรองการทำประโยชน์เป็นการดำเนินการตามวิธีการที่กำหนดในข้อ สิบแปด แห่งกฎกระทรวงฉบับที่ สี่สิบสาม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เพื่อให้ทราบว่าใบแทนออกเมื่อวันเดือนปีใด กรณีไม่ใช่การออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือจดแจ้งเอกสารรายการไปโดยผิดพลาดคลาดเคลื่อน เจ้าหน้าที่จึงมีอำนาจแก้ไขให้ถูกต้องได้โดยไม่ต้อง แจ้งผู้มีส่วนได้เสีย อันนี้ก็เป็นอำนาจที่พนักงานเจ้าหน้าที่สามารถแก้ไขได้
โอ้โอ้โอ้ตายแล้วไอออยนี่มา
ต่อไปก็จะเป็นการแก้ไขหรือเพิกถอนโฉนดที่ดินตามกรณีที่ศาลได้มีคำสั่งให้เพิกถอนตามมาตรา หกสิบเอ็ด วรรคแปด แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน ศาลปกครองสูงสุดเคยมีคำพิพากษาที่อสามหกทับสองห้าสี่เก้า ไว้ว่า โดยศาลวินิจฉัยว่าโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์นั้นออกไปโดยคลาดเคลื่อนหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายตามบทบัญญัติของกฎหมายแล้ว ศาลจะต้องมีคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดให้เพิกถอนหรือแก้ไขโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์อีกด้วยกรณีของตามมาตรา หกสิบเอ็ด วรรคแปด กรมที่ดินได้วางแนวทางปฏิบัติไว้ตามระเบียบกรมที่ดินที่ สามทับสองพันห้าร้อยสิบหก ลงวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก ต่อมาก็ได้แก้ไขเพิ่มเติมโดยวางเป็นระเบียบกรมที่ดินว่าด้วยวิธีการเพิกถอนหรือแก้ไขโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ หรือการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมหรือการจดแจ้งเอกสารรายการจดทะเบียนที่ดินในกรณีที่ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดให้เพิกถอนหรือแก้ไขฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ลงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ดังนี้ หนึ่ง เมื่อศาลแจ้งผลของคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดอันใดผู้มีส่วนได้เสียได้นำคำพิพากษาสำเนาคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลดังกล่าว พร้อมหนังสือรับรองคำพิพากษาถึงที่สุดมาแสดง ก็ให้เจ้าหน้าที่ มีหนังสือเรียกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์จากผู้ยึดถือไว้ หากมีการนำมามอบให้ก็ให้ออกใบรับไว้เป็นหลักฐานหากไม่ส่งมอบมาพนักงานเจ้าหน้าที่ ก็จะต้องดำเนินการออกใบแทน โดยถือว่าโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์นั้นได้สูญหายแต่ไม่ต้องทำการสอบสวน ตามมาตรา หกสิบเอ็ด วรรค หก แห่งประมวลกฎหมายที่ดินและข้อ สิบเจ็ด วงเล็บ สาม แห่งกฎกระทรวงฉบับที่ สี่สิบสาม และให้หมายเหตุด้วยหมึกอักษรหมึกสีแดงถึงเหตุที่ไม่ได้โฉนดที่ดิน หรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ฉบับสำนักงานที่ดินมาด้วย อันนี้รายละเอียดก็จะปรากฏอยู่ใน ข้อความอยู่ใน ระเบียบกรมที่ดินที่วางไว้โดยชัดเจนแล้ววิธีการหมายเหตุ ด้วยข้อความว่าอย่างไงอันนี้ผมจะไม่พูดซ้ำ อันนี้กรณีที่ศาลมีคำพิพากษาหรือคำคำสั่งถึงที่สุด ให้เพิกถอนบางส่วน ก็ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ให้ไปทำการรังวัด เพื่อให้ทราบว่าจะต้อง เพิกถอนหรือแก้ไขส่วนใด กรณี ศาลมีคำพิพากษาตามยอม ตามที่คู่กรณีได้ทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันไว้โดยตกลงกันเองให้เพิกถอนโฉนดที่ดินแปลงใดนั้น ย่อมไม่อาจนำมาใช้เพื่อดำเนินการเพิกถอนตามมาตรา หกสิบเอ็ด วรรคแปดได้ แต่สามารถนำข้อเท็จจริงตามคำพิพากษาตามยอมดังกล่าวมาดำเนินการตามความในมาตรา หกสิบเอ็ด วรรคแรก กรณีศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าโฉนดที่ดินได้ออกไปโดย ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนื่องจากออกให้กับผู้ซึ่งไม่มีสิทธิในที่ดิน แต่ศาลไม่ได้มีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้เพิกถอน กรณีนี้จะต้องส่งเรื่องให้กรมที่ดินดำเนินการ เพิกถอน ตามมาตรา หกสิบเอ็ด วรรคแรกครับ ไม่ใช่เป็นกรณีของ หกสิบเอ็ด วรรคแปด อ่ามาหกสิบเอ็ด วรรคแปดก็จะไม่มีอะไรที่เป็น อ่าประเด็นให้ ยุ่งยากเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของ หกสิบเอ็ด วรรคหนึ่ง การบรรยายในในในภาคส่วนของ มาตรา หกสิบเอ็ด ในส่วนของสนสวันนี้ก็ มีเนื้อหาก็พอจะประมาณนี้ครับผม